สวัสดีค่ะ ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยเร็ว สวัสดีพี่น้องชาวพัทลุงที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เฮ้ เออพอมาตึงเอาเลยนะฮึบฮึบฮึบ ไรจัง เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงลุกออกจากเตียงล้างหน้าล้างตา ไม่ต้องแต่งให้สวยเหมือนนางฟ้าแค่ทาปากให้แดงแล้วมันมีแรงเดินเป็นสาวตายแดนสตอ ไม่อรอมีความจริงใจบ้านน้องห้อยใหญ่ละพี่เคยแดงมานั่นน้องไม่รู้ หัวใจยั่วยั่วจะคนดีเธอเพียงไม่มีใครลองมารักกันแล้วไหมคบกันเอาไหมว่าของอร่อยอร่อยจังเป็น กินหอยแล้วมีพลังอะหอยใหญ่อร่อยจังอะพี่ลองอะแลตา เราให้พี่พาไปกินอะไข่เค็มใช่อะไรเห็นว่าอร่อยแรง ขอแค่เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวแลใครอะหัวใจฉันให้เธอ ไม่ต้องอาศัยทองขอแค่ใส่ใจอะรักน้องคนเดียวอะ พี่ชอบมาได้ไหมขอบคุณค่ะ อ่ะ
พี่โสดแล้วน้องสาวว่าเมียพี่งูเห่ากัดตายซะแล้วให้แดงแล้วน้องแก้วอีลองแล้วไม่ลา
เฮ้ ไปไป
และกันพี่จะพากินหอยและจะพาเอวลอยแล้วไปลองกินไข่รักน้องจะไม่รีบไปไหนอย่าปล่อยมัวใคร อีกนะ
ขอบคุณค่ะ มาถ่ายรูปแล้วต้องโยกด้วยนะคะต้องเต้นด้วยนะ ฮึบฮึบฮึบ ขอบพระคุณนะคะ ไปเฮ้ย หัวใจยั่วยั่วจากคนดีเธอเพียงไม่มีใครลองมารักกันแล้วไหมคบกันเอาไหมแล้วว่าของอร่อยอร่อยจังเป็น กินหอยแล้วมีพลังอะหอยใหญ่อร่อยตังอะพี่ลองอะแลตา
โอ้โห
เราให้พี่พาไปกินอะใครเค็มใช่อะไรเห็นว่าอร่อยแรง ขอแค่เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวแลใครอะหัวใจฉันให้เธอ ไม่ต้องอาศัยทองขอแค่ใส่ใจรักน้องคนเดียว พี่ชอบมาได้มา เฮ้
กินหอยแล้วมีพลังแล้วหอยใหญ่ร้อยจังพี่ลองแล้วจ้า
เฮ้เฮ้เฮ้
แล้วพี่จะพาไปกินไข่เค็มชัยยารับรองว่าร้อยแรง ขอแค่ที่เดียวพี่ไม่เลี้ยวแลใครหัวใจพี่ให้น้อง
ทีเดียวเหรอคะ
พี่ไม่มีทองมีแต่หัวใจรักน้องคนเดียว พี่ทำได้แน่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตบมือดังๆสักครั้งได้ไหมคะขอเสียงคนหอยร้อยหน่อยเร็ว โอ้ยพัทลุงน่ารักที่สุดเลยนะคะพี่อ๊อฟดอกฟ้าอาร์สยามขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวพัทลุงที่น่ารักทุกท่านนะวันนี้ดีใจมากๆเลยได้มีโอกาสมามอบความสุขความบันเทิงให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะช่วยมาช่วยมาตัวจริงช่วยมา บางคนว่าด้วยบางคนว่าโร่แล้วแต่นะคะคือในรูปสวยเลยในโปรควายเหมือนนางควาตัวจริงเหมือนควายพม่าก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ประวัติก็โดนในโปรควายนะเราจะแต่งประมาณ61ว่าไงได้ลงรูปนะคะลงรูปนี่จะยุข้าวลุยกับตัวจริงยุเขี้ยวมันตุ้งถมนี่คะ
โอม <laughs>
เพราะว่าตะวันในตัวรับเราจะบีบแล้วเราบีบเอวเขาเลยบีบเอวตำไม่นมย่อยตำไม่ข้าลี้บตัวจริงอยู่เตียตุนก็ไม่ปลื้อนะคะ
โอ <laughs>
ข้างหลังโดยตรงไทยนักร้องยืนหรือยังอันนี้ยืนแล้ว
ยืนแล้วครับส้นสูง3 เมตรแล้วก็ยืนแล้วครับ
ยืนแล้ววันนี้เวทีพอดีเลยพอดีระดับเคยพอดีเลยนะคะ ปกติแล้วเวทีมันจะใหญ่ทักทุ่งทักคิดอะไร
ทุ่ง
วันนี้เขาเอาไว้พอดีเคยนอกจากเห็นหน้านักร้องแล้วได้เห็นห้อยชัดเจนด้วย
โอเค
ที่รักอย่าถ่ายแต่หน้าอย่างเดียวถ่ายเคยด้วยไหนๆก็มาแล้ว <laughs> พี่เจ้าเกเรทันทีเลย
โอ้คนที่นี่ก็จบเต็ด
ผมชอบได้ก็ ชอบเต้น
พิวัต ล่ะ
คือเจนนี่เขาจะชอบโนราไง
ชมโนราครับเขา
เป็นถิ่นกำเนิดไงโนราปักใต้บ้านเรา
ใช่ จ่ายกับทิ้งกำเนิด
ใน ใครเคยแลเพียบดอกฟ้าบ้างแล้วคะใครเคยแลวันนั้นไปออกเวิร์กพอยต์แลแล้วไหมคะขอบคุณ20 คนนะคะมากันเร่ปันเรือ มากันเร่ปันว่าคุณแลตุมือเร่คุณฝากติดตามเพียบดอกฟ้าด้วยทางเฟซบุ๊กนะคะ
เฟซบุ๊กครับ
ติดตามทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทางตุ๊กติ๊กนะคะ
TikTok ครับ
<laughs> ทาง TikTok พิมพ์ก็ไปเลยว่าออฟดอกทอง
ดอกฟ้า
ถ้าพิมพ์ว่าดอกทองไม่พบต้องพิมพ์ว่าออฟดอกฟ้าแล้วจะได้เห็นแน่นอนนะคะฝากติดตามด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันนะพี่เท่านะจับได้จับนมจับห้อยจับเคยเอาเลย
โอ้โหโอ้
เต้นบอกไอ้โต๊ะเลยไป
ไม่รู้น้องเบ้านี่บอกว่าจับเคยยืนมือมาทันทีเลย
น้องเป้าจับเคยติดมือมิ้นไปเลยเหรอ องแรงไม่ใช่แรงดึงกองรวัน
เอาตาเคยปันลุงพบกับเคยทูรันแล้วทีนี้
นอกจากเกงในไม่เห็นแน่นอนแต่อีกสักครู่มันจะเหม็นนะคะ พอเราเต้นถึงเหงื่อจะออกเลยนะ ขอนิดนึงข้างล่างที่นั่งกันนะคะใครที่ใส่แมสนี้คือเราโยกย้ายด้วยจะได้รู้ว่าคุณมีความสุขนะคะอย่าหนังอย่างเดียวแมงวันตอมเคยนะคะเข้าใจไหม นานๆเราจะมีคนโทษนิดไล่ปีแล้วว่างเราจะได้จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับผม
ต้องขอบคุณทีมงานนะคะต้องขอบคุณเจออนด้วยขอบคุณเจออนขอบคุณเฮียปีชานะคะให้โอกาสน้องดอกฟ้าได้มาวันนี้แล่งกันแล่งแต่เขาใต้รู้เพอเราก็ต้องพูด
เออโอโรแน่นอน
เพอธนาเบียวตันอย่าเดี๋ยวลงนะแต่ฉันไม่ช่วยฉันบล็อกนะ
เออ
บางคนอัพเฟซรูปนักร้องอยู่นะ คือนายดูในรูปหน้านักร้องนายดู
เดี๋ยวนี้กฎหมายไม่มาแล้วนะครับผม
อะไรคะ
กฎหมายไม่คือใต้รูปติดหน้าคนอื่นสามารถฟ้องได้
ไม่เราไม่ควงเราชอบ
เราชอบ
แต่ว่าทำไมช่วยจะคิดนะแต่งแอป
<laughs>
<laughs> ชายบิวตี้พลัดมังอย่าเอากลองทรดก็ใจ วันนี้เพลงใหม่พี่อ๊อฟชื่อเพลงอะไรคะที่รักคะ ออกหักแล้วไปกล้าบอกผัวแล้วไปกล้าบอกผัวน้องเบานั่นทางรองทางเต้นในข้างไม่รู้ฉันได้ยินเคยว่าวอเอเอวอเอเอไม่รู้
ไม่จ่าย
วอเอเอไม่ใช่ของฉันนะ ของฉันอกหักไม่กล้าบอกผัวแล้วก็ฮิตที่ล้วงฮิตก่อนตาฮิตก่อนนะจะฮิตก่อนที่ฮิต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 ที่ น้องบ้าเดี๋ยวคอยเต้นก่อนในเพลงขึ้นก่อนกะ เดี๋ยวก่อนรักบากร้อยเลยมันอยู่แต่ร่วนเลย
ร้อยร้อยร้อยมันตั้งแต่ผมร้องนู่นเลยเดียว
โอ้ต้องมีไล่เพลงแหละเดี๋ยววันนี้จะบอกก่อนว่าอกหักไม่กล้าบอกผัวเราจะร้องช่วงพี่บอเบิล
ใช่ครับผม
นะคะเพราะว่าวันนี้มากับแควน
ไอ้ ไม่ใจแฟนอย่าแกข้าวฮิตแกข้าวฮิตแกข้าวฮิตไม่ใจแฟน
ว่า ไม่ใช่แควน
พวกกับเมียเนี่ยเธอนะ
ไม่ได้กันที่
อ๋อไม่ได้กันทีเหรอ
คืนนี้แล้วไม่แน่
อ๋อ
คือเรานี่เราเป็น
ไม่เป็นไรเขาปักตีเดียวกัน
คืนนี้วันนี้คืนหัวค่ำเลยเราสามารถออรอได้ถ้าพักกับพี่น้องนะเราจะเหลือกันตี
เออ
3นะคะ
ฮะ
พอพระเริ่มบินบ้านเราคอยเหลือกันพอเราอาจยักอีโรงมากเลยคือว่าหลายคนว่าเป็นไรกันละไม้ที่นะคะเราวันยากเลยเราผู้หญิงเราก็ยากเรานามยอยอะไรนี่คะ ที่ผ่านมานี่แยงแต่รูมูกอยู่รูร่างไม่ค่อยได้แยงเลยนะคะ
เออ
เราแยงแต่มูกอีตายแล้วแยงว่าโควิดไม่ว่าโควิดไม่ว่าไม่ต้องกลัวที่รักตอนนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าพี่อ๊อฟจะเป็นโควิดหรือเปล่าเพราะว่าเป็นมา2สายพันธุ์แล้วนะคะ เรียบร้อยไม่แล้วติดตั้งร่องย่างแล้วมัน
ติดตั้งนักดนตรีก็ติด
มีภูมิคุ้มกันแล้ว
<laughs>
เคยไม่ติดเฉยตายเลยแต่ตอนนี้พอแล้วอย่าติดแล้วให้เราได้มีงานกันเหมือนเดิมเนาะ ที่รักค่ะ <laughs> ข้างหน้าอย่าเที่ยวยื่นในช่วยแรงนะคนที่เราขี้ชักว้าวเรา
โอ้ย
ยาวนมออกมามากแรงวันนี้ขอบคุณวง TIG ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้เรามาฟังผลงานเพลงเยฮีเยกันเลยดีกว่าด้วยให้เจอกันเลยดีกว่ากับน้องรุ้นรูซี่เอวลั่นปัจจา